ไปแลกกันที่ภูเก็ตกันบ้างครับที่นู่นเนี่ยทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตรวมกับเทศบาลตำบลรัศดานะครับและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาตินะครับนะเราบรรดาหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใส่ชุดซุปเปอร์แมน
อืม
ดึงดูดน้องๆสร้างสีสันเป็นอย่างดีเราไปฟังเสียงกันเลยครับ
ค่ะ
ได้มาในชุดของชาวดอยหรือว่าชุดชาวเข้านะครับกันอย่างน่ารักเข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กในปีนี้ซึ่งจัดขึ้นบริเวณหน้าสนามมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตรวมกับเทศบาลรัศดาและก็ภาคภาครัฐภาคเอกชนนะครับโดยบรรยากาศเป็นด้วยความคึกคักครับมีบุคลากรเจ้าหน้าที่จากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตนะครับ NBT ภูเก็ตนะมาร่วมเปิดบูธจัดกิจกรรมวันเด็กโดยการจัดห้องส่งจำลองให้กับเด็กๆได้ร่วมอ่านข่าวเป็นผู้ประกาศตัวน้อยพร้อมทั้งเล่นเกมแจกของขวัญของรางวัลเพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับเด็กๆที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับเป็นไปด้วยความสนุกสนานและก็เสียงหัวเราะของเด็กๆเพราะมีของขวัญมาแจกให้กับน้องๆเยอะแยะมากมายเลยครับน้องยิ่งออม
อ่ายิ้มออกกันแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะภายใต้คำขวัญวันเด็กปีนี้คืออะไรคะ
รู้หน้าที่มีวินัยไฟความดีครับเด็กยิ่งออม
อ่าโดยทางเทศบาลตำบลรัศดาค่ะก็ได้เริ่มจัดกิจกรรมตั้งแต่แรกหัวเช้าเลยค่ะส่งมอบความสุขความสนุกสนานแล้วก็มอบของขวัญให้เด็กๆค่ะนำโดยนายนครินทร์ยอแซงรัตน์นะคะนายกเทศมนตรีตำบลรัศดาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารนี่แหละเขาแต่งกายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่แตกต่างกันออกไปแล้วค่ะและมีหลายตัวนูแบทแมนสไปเดอร์แมนอะไรก็มานะคะพร้อมก็มีอาวุธประจำตัวค่ะเมื่อที่เราเห็นแต่เดียวแบทแมนใช่ไหมในวันเสาร์ที่ผ่านมาก็คาดว่ามีน้องๆแล้วก็เยาวชนเนี่ยไปร่วมงานประมาณ
อ๋อ ครับ ครับ
สามพัน คนได้เบาเกลียง
อืม
อืมนะคะคึกคักกันเลยทีเดียว
เด็กๆสนุกกันมากวันเด็กปีนี้นะครับ
คนใหญ่ก็นุกนะคะนานๆที่ปีหนึ่งคนหนึ่งได้แต่งตัวพันนี้นี่อาจจะเป็นฮีโร่ในฝันตั้งแต่แรกเด็กๆของเขาเหมือนกัน
อ่าอันนี้ท่านนายกนะครับอ๋อท่านนายก
อ่า <laughs> นั่นแหละค่ะก็สนุกสนานกันในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ